บริษัทชุมพล แปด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  ศูนย์รวมสินค้าเครื่องมือช่าง เครื่องมือการเกษตรครบวงจร ตั้งอยู่กิโลเมตรที่ สี่ ถนนรามอินทรา เปิดบริการทุกวันด้วยสินค้าคุณภาพแบรนด์ดังจากต่างประเทศ หลากหลายยี่ห้อ คุณสามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ พร้อมอะไหล่แท้ ต้องที่บริษัทชุมพล แปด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  เปิดบริการทุกวันค่ะ
รุ่นนะครับ J D หนึ่งศูนย์สามสาม นะครับ สเปคตัวเครื่องนะครับ มาพร้อมกับกำลังไฟเนี่ย สามร้อย วัตต์ นะครับ สามารถนะครับเจาะนะครับเหล็กได้ สิบ มิลนะครับ เจาะไม้ได้ สิบห้า มิลนะครับ ความเร็วรอบหมุนเปล่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเขามีเกียร์ปรับนะครับ speed ช้านะครับ รอบ low อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ รอบต่อนาทีนะครับ speed เร็วนะครับ รอบ high อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับผม สามารถปรับแรงบิดนะครับ หรือแรง torque นะครับ ในการขันเนี่ยได้ สิบแปด ระดับนะครับ แล้วก็มีระบบนะครับที่ใช้ในการเจาะ นะครับ หนึ่งระบบ นะครับ ตัวเสื้อนะครับเป็นตัวเสื้อพลาสติกนะครับ แบบอย่างดีนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ทนต่อความร้อนนะครับ